นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูหมิวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาภาษาไทยเรื่องคำพ้อง ค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูหมิวพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ พ้องคือคำที่มีการเขียนหรือการอ่านออกเสียงเหมือนกันนะคะ ซึ่งคำพ้องจะมีด้วยกันสองชนิดคือ หนึ่ง คำพ้องรูป สอง คำพ้องเสียง ลักษณะของคำพ้องรูปนะคะ หนึ่ง เขียนเหมือนกัน สอง อ่านออกเสียงต่างกัน สาม ความหมายต่างกันนะคะ ทีนี้ ข้อสังเกตของคำพ้องนะคะ ข้อสังเกตก็คือการอ่านคำพ้องรูปเนี่ยให้ถูกต้องเราควรดูที่ข้อความอื่นๆประกอบด้วยว่าคำพ้องรูปนั้นเนี่ยมีความหมายอะไร จากนั้นเราจึงจะอ่านได้ถูกต้องนะคะ เป็นตัวอย่างคำพ้องรูปนะคะ คำแรกอ่านว่ากรี หมายถึงโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง คำที่สองอ่านว่ากะรี แปลว่าช้างนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าคำสองคำนี้นะคะ เขียนเหมือนกันแต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงต่างกันและความหมายต่างกันนะคะ เขาจึงเรียกว่าคำพ้องรูป ตัวอย่างเดียวอาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะครูหมิวจะนำตัวอย่างที่ เรียนดู แต่ก่อนจะดูตัวอย่างที่สองเรามาดูประโยคกันค่ะ การแต่งประโยคคำว่ากะรี สวนสัตว์แห่งนี้มีกะรีสามเชือก กะรีหมายถึงอะไรคะ หมายถึงช้างถูกต้องค่ะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างที่สองค่ะ อ่านว่าเสมานะคะ ซึ่งหมายถึงเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์นะคะ ภาพที่สองอ่านว่าสเมา หมายถึงชื่อพืชชนิดหนึ่งค่ะ พ้องรูปนะคะ แม่ฉันปลูกต้นกระบองเพชรพันธุ์สเมา ตัวอย่างที่สามนะคะ ปักเป้านะคะ หมายถึงว่าวชนิดหนึ่งที่มีหางยาว ครูหมิวเชื่อนะคะว่าเด็กๆหลายคนเคยเล่นว่าวถูกไหมคะ ว่าวจะมีด้วยกันในฤดูอะไรคะนักเรียน ฤดูหนาวถูกต้องค่ะนะคะ ภาพที่สองอ่านว่าปักกระเป้านะคะ เป็นปลาชนิดหนึ่ง ที่เราพูดถึงปลาแล้วเราจะนึกถึงอะไรคะ นึกถึงทะเลถูกต้องนะคะ ปลาปักกระเป้าเนี่ยจะอยู่ตามทะเล ซึ่งตามลำตัวจะมีหนามแหลมนะคะ เมื่อนักเรียนเห็นสัตว์ชนิดนี้แล้ว อย่าเผลอไปหยิบจับหรือไปแตะต้องนะคะ อาจจะเกิดอันตรายหรือบาดเจ็บได้นะคะ หลังจากที่นักเรียนรู้ความหมายของคำพ้องรูปนะคะ และตัวอย่างที่ครูหมิวให้ดูข้างต้นไปแล้วนั้น ทีนี้เรามาฝึกอ่านคำพ้องรูปที่เป็นบทกลอนกันนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ เราไปเริ่มพร้อมกันเลยค่ะ ให้เด็กๆอ่านตามครูนะคะ เพลาเย็น ลมพัดเบา พ่อนั่งเฝ้า เพลาล้อหัก คารุ แปลว่าหนัก ไปเก็บผักใส่ครุไว้ สมางอกขึ้นหนา บนเสมา หน้าวัดใหญ่ ชาวแขมแสนดีใจ รีบวิ่งไป ถอนต้นแขม โขงกะรี รี่เดินย่ำ กรีกุ้งตำ ไม่ยิ้มแย้ม สระน้ำต้องซ่อมแซม ได้ของแถม เพลงสระแอ แห่แหนมาที่บ่อ เพื่อนมาขอชมจอกแหน พ้องรูปเขียนเหมือนแท้ ต่างแต่เสียงและความหมายนะคะ คำที่เป็นตัวอักษรสีแดงนะคะ ก็จะเป็นคำพ้องรูปทั้งหมดนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องคำพ้องเสียงนะคะ เรามาสรุปสั้นๆกันนะคะ ว่าคำพ้องรูปเนี่ยคืออะไร คำพ้องรูปก็คือหนึ่งคำที่เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน และก็ความหมายต่างกันนะคะ เขาเรียกว่าคำพ้องรูป คำพ้องเสียงนะคะ ลักษณะของคำพ้องเสียงก็มีอยู่สามแบบเหมือนกันนะคะ แบบที่หนึ่งอ่านออกเสียงเหมือนกัน สอง เขียนต่างกัน สาม ความหมายต่างกันนะคะ ต่างกันอย่างไรเรามาดูตัวอย่างค่ะ เห็นตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างนี้นะคะ สังเกตคำที่ครูหมิวจะอ่านต่อไปนี้ดีๆนะคะ การอ่านว่าการซึ่งหมายถึงงานหรือเรื่องที่ทำสิ่งที่ทำ สอง การอ่านว่าการหมายถึงเวลา สาม การอ่านว่าการหมายถึงทอง นักเรียนเห็นความแตกต่างของคำทั้งสามคำนี้ไหมคะ คำทั้งสามคำนี้เป็นไงคะ นักเรียนสังเกตดีๆ เขียนต่างกันถูกไหมคะ แต่เวลาอ่านอ่านออกเสียงเหมือนกัน ความหมายทำไมคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ ฉะนั้นอาจจะยังไม่ชัดเจน งั้นดูตัวอย่างต่อไปค่ะ จะมีตัวอย่างที่สองนะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ อ่านตามครูหมิวนะคะ โจทย์อ่านว่าโจทย์หมายถึงบุคคลผู้ฟ้องคดีต่อศาล สอง โจทย์อ่านว่าโจทย์หมายถึงคำถาม โจทย์อ่านว่าโจทย์หมายถึงพูดกันเซ็งแซ่ ก็เหมือนเดิมนะคะ จากที่นักเรียนเห็นคำทั้งสามคำนี้แล้ว เห็นชัดเลยว่าคำว่าโจทย์แต่ละคำเขียนแตกต่างกันนะคะ แต่เวลาอ่านออกเสียงเหมือนกัน ความหมายก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะใช้คำว่าโจทย์ไปแต่งรูปประโยคใดๆ นักเรียนควรดูความหมายให้ชัดเจนก่อนนะคะ เพื่อนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสุดท้ายของเรื่องคำพ้องเสียงนะคะ นักเรียนอ่านตามครูเหมือนเดิมนะคะ พัก อ่านว่าพัก หมายถึงหยุดชั่วคราว พัก อ่านว่าพัก หมายถึงหมู่คนที่รวมกันเป็นฝ่าย พัก อ่านว่าพัก หมายถึงหน้า จากตัวอย่างทั้งสามตัวอย่างข้างต้นที่นักเรียนอ่านไปแล้วนั้นนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าคำแต่ละคำเนี่ยเขียนต่างกันทุกคำนะคะ แต่เวลาทำไมนักเรียน เวลาอ่านออกเสียงจะอ่านเหมือนกัน ความหมายต่างกันนะคะ เขาจึงเรียกว่าคำพ้องเสียง เป็นตัวอย่างคำพ้องเสียงนะคะ ให้เด็กๆทุกคนอ่านตามครูหมิวนะคะ คัดสรร สร้างสรรค์ ผู้เฒ่า เท่าฐาน เคารพ สู้รบ พึ่งพา รังผึ้ง ไข่มุก ประมุข คุณย่า ต้นหญ้า แกงคั่ว ขั้วโลก กำมือ เคราะห์กรรม ใบหน้า น่ารัก คุณธรรม กระทำ โอดครวญ พระโอษฐ์ โชคลาง เปียกโชก เรามาสรุปเนื้อหาคำพ้องโดยรวมนะคะ ซึ่งนักเรียนก็เรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เรื่องคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียง ทีนี้เราจะมาสรุปกันสั้นๆ เพื่อความเข้าใจง่ายนะคะ คำพ้องรูปคือ เขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน และก็ความหมายต่างกันนะคะ คำพ้องเสียงอ่านออกเสียงเหมือนกัน ความหมายต่างกัน เขียนต่างกันนะคะ ทีนี้ เนื้อหาจบลงไปแล้วนะคะ ครูหมิวก็จะมีแบบทดสอบท้ายบทเรียนเพื่อวัดความรู้ความเข้าใจของเด็กๆทุกคนนะคะว่านักเรียนจะเข้าใจเนื้อหาบทเรียนที่เรียนข้างต้นไปมากน้อยเพียงใดนะคะ บททดสอบของครูหมิวนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่สิบข้อนะคะ เรียนทำอย่างไร ให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้ชัดเจนนะคะ แล้วเลือกข้อที่ถูกต้องเพียงหนึ่งข้อ โดยทำยังไงคะ ครูหมิวไม่ได้มีกขอคงอ ไม่ได้มีช้อยให้กา ฉะนั้นแสดงว่าครูหมิวให้นักเรียนเนี่ยคัดลอกลงบนสมุดนะคะ แล้วเลือกเขียนคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะคะ ลงในสมุดเรียนนะคะ วันนี้นะคะ ครูหมิวก็ขอจบ ห้องเรียนออนไลน์นะคะ จบการเรียนรู้เรื่องคำพ้องเสียงคำพ้องรูปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ครูหมิวมีข้อความสั้นๆ เป็นคติและเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆทุกคนนะคะ ความพยายามความตั้งใจเป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จนะคะ ไม่มีอะไรยากเพราะเด็กๆของครูหมิวเก่งเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ